ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน R รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบหก ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทยของเรา ช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาครับ การเปิดตัวของ GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน R นั้น เป็นการปะทะกันกับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน R R รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกัน ซึ่งเป็นการปะทะกันทั้งในต่างประเทศและก็ในเมืองไทยของเราผลก็ปรากฏว่านะครับ Suzuki GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน R นั้นจัดสเปคแรงม้าเต็มเข้าสู่ตลาดเมืองไทย สองร้อยสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก นิวตันเมตร หรือ สิบสอง กิโลกรัมเมตร ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดของ Suzuki ในแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ มาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน เอส อาร์ วี วี ที หรือ Suzuki Racing Variable Valve Timing นะครับ เป็นวาล์วแปรผันที่ช่วยทำให้เครื่องยนต์นั้นมีพลังแรงม้าและก็แรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นเหนือทุกค่ายในขณะนี้อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนอกจากเจ้าวาล์วแปรผัน เอส อาร์ วี วี ที แล้วยังมีระบบ เอส อี ที เอ ก็หมายถึง Suzuki Exhaust Tuning Alpha เป็นการออกแบบวาล์วเชื่อมระหว่างสูบหนึ่งและสูบสี่ สูบสองและสูบสามเข้าด้วยกัน ช่วยการคายไอเสียในช่วงรอบสูงนั้นเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงระบบ เอส ที เอฟ ไอ หรือ Suzuki Top Feed Injector เป็นหัวฉีด สอง ตัวต่อหนึ่งลูกสูบ หัวฉีดตัวแรกอยู่ที่คอ ไอ ดี นะครับ ตัวที่สองอยู่ที่หม้อกรองอากาศ ช่วยกันเสริมน้ำมันเชื้อเพลิงและอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสามระบบนี้นะครับช่วยให้เครื่องยนต์นั้นมีพลังอัตราเร่งที่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม ขณะที่คู่แข่งขันทุกค่ายไม่มีแบบนี้แม้แต่รายเดียว นอกจากนี้แล้ว Suzuki ยังจัดเต็มนะครับด้วยกล่อง ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกน มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง เซ็นเซอร์เอียงซ้ายเอียงขวา เซ็นเซอร์ปัดทางด้านซ้าย ปัดทางด้านขวานะครับทั้งหมด หก ทิศทางด้วยกัน รวมถึงระบบ Bidirectional Quick Shift System ระบบปรับเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับนี่คือระบบที่ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง และยังมีระบบ Traction Control สิบ ระดับด้วยกันต้องบอกเลยครับว่า Suzuki นั้นจัดเที่ยวนี้เต็มที่สุดเท่าที่เคยทำมา สองร้อยสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ โดย Suzuki เปิดราคาในเมืองไทยรุ่น GSX-R หนึ่งพัน ธรรมดานะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท GSX-R หนึ่งพัน R รุ่นพิเศษนั้น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกัน และในช่วงนี้เรามาดูกันครับว่า Suzuki GSX-R หนึ่งพัน นั้นมีความเร็วความแรงแค่ไหน เกียร์หนึ่งของรุ่นนี้นะครับทำได้ทะลุแน่นอนครับ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สองขึ้นไปก็เฉียดเฉียดสองร้อย เกียร์สามนะครับ สองร้อย สี่สิบ เกียร์ สี่ ไม่ต่ำไปกว่า สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เกียร์ ห้า พุ่งขึ้นไปเกือบๆจะ สองร้อยเก้าสิบเก้า และก็แน่นอนครับว่าทุกรุ่นในขนาด หนึ่งพัน ซีซี ของทุกค่ายทำได้แตะตัวเลข สองร้อยเก้าสิบเก้า อย่างแน่นอน ส่วนรุ่นไหนค่ายไหนจะทะลุเกินไปกว่านี้หรือเปล่าก็อยู่ที่การออกแบบเครื่องยนต์ของแต่ละค่ายไม่เหมือนกันครับ ก็ดูกันชัดๆนะครับว่า GSX-R หนึ่งพัน นั้นทำได้แน่นอน สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาพชุดนี้เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง S พัน R H P โฟร์ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับวิ่งทดสอบอัตราเร่งแข่งกับ GSX-R หนึ่งพัน รุ่นใหม่ สองพันสิบเจ็ด ก็จะเห็นว่านะครับโอ้โห อัตราเร่งของ GSX-R หนึ่งพัน ตัวใหม่นั้นมีอัตราเร่งที่ค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด S พัน R ตัวนี้นะครับเป็น เอช พี โฟร์ ที่ถือว่าไม่ธรรมดาดูอีกทีครับชาร์จออกตัวพร้อมๆกันนะครับแต่ว่า GSX-R หนึ่งพัน นั้นพุ่งขึ้นไปก่อน จะเห็นว่าอัตราเร่งของรุ่นใหม่นี้ไม่ธรรมดาอย่างชัดเจนครับนับเป็นความเกลี้ยวกราดของ GSX-R หนึ่งพัน สองพันสิบเจ็ด ที่หลายคนต้องการและเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ